นะโยม
ครับ เก่งนะอาจารย์
อืม
เออ อาจารย์มาที่นี่ดีใจผมนะ
อืมอาจารย์ขอบคุณนะที่ญาติโยมมากันเยอะ เออเก่งนะคนนครคนแถวแถวเมืองใต้นี่อาจารย์เคยไปตอนเดือนสิบเขาเดินกินผ้าห่มกัน
ลาครับ
นะ
ลาครับไม่ใช่ผ้าห่ม
โอ้นึกว่าเขาอดอยากปากแห้งกันจากไหน เดินเคี้ยวกันอยู่ได้
ลานี่ครับ อาจารย์ไม่รู้จักก็ไม่ใช่ผ้าห่ม
เขาเรียกอะไรนะ
ลาครับ
ลาไปไหน
ไม่ไปไหนก็ขาย
เห็นว่าลา
ลานี่ครับ
ลาม
อาจารย์ไม่รู้จักเหรอลา
อ๋อใครๆมา
อืมคนลาลา ไอ้นู่ลานู่ ไอ้นี่คือลาที่เขาทำเป็นแผ่นเขาเรียกลาเช็ด
ลาเช็ด
ครับ
ลาเช็ด
เออ รู้จักไหมลาเช็ด
รู้จักลาเช็ดไม่เคยเห็นแต่ว่าก็เคยเห็นที่เป็นแผ่นน่ะลาเช็ด
ครับ อืมนะอยู่ไหนด้วย
อยู่ใกล้กับบ้านไวยพจน์
อ๋อทำดูไวยพจน์รู้จักไหมลาเช็ด
ไม่รู้หรอกไวยพจน์รู้แต่ลาบวช ยี่สิบเอ็ดมิถุนาก็บวชทุกปีอะ
อย่าไปมั่ว แปลกแปลก กูจอบจริงมาเฮ้ยวันนี้มาในห้างมึงตีของแกใจแกเลี้ยง มาในห้างเออ ตีของแกใจเครียดย่อเย้ยกู เราแบกลำโพงนักอีใจมาถึงย่อเย้ยกูนักอีแล้วแล้ว มันว่าเพื่อมันว่าเปล่า เบาเหอกูแย่ปิงเดียวสุด เครียดกูจริงมาย่อเย้ยกูอัน ร้อยบาทเจตีกว่าใจก็ได้เมียหลงไหม เฮ้ยเป็นปัญหาเป็น ช่วย ก็อยู่งามจังเสีย ไม่รู้งามเปรตได้อยู่มันปลาอินทรีบูดแดด ดูตู้อีไตจริง น้องเช้า
ค่ะ
บ้านอยู่ไหน
โหน้องเป็นคนชายบ้านตันเจตีค่ะ
เห็น
ค่ะ
ทำไรรอบอะ
มาแต่คูดเปล่าค่ะ
มีพวกไหม
อ๋อแม่ไม่ค่ะ
ว้าว ว้าวอย่างแบบได้ตายพวกยิงได้ตายทักที ว้าวบึ้มอ้าวไอ้ไรแกบึ้มบึ้มก็ได้เนี่ย ตัวเมียเพื่อนในไตไม่เราเมียเพื่อนกูแลรู้แล้ว คนเรามีพวกมากูแลรู้เจ้านี้ไม่ใช่คนบ้านเรา นี่เออ มาน้อยมาแต่ดาวอังคาร มึงรู้ว่ามาแต่ดาวอังคารกูตั้งเกตินุ่ม นุ่มลักษณะนี้ก็เรียกว่านุ่มอวกาศ ไอ้ร้อยยานอ๋อ ยานอวกาศเจอช่วยกูจีบเอง